สวัสดีครับเจอกันกับผมอีกแล้วครับพี่น้อง
ตัวนี้ข้างกันอาจารย์ นี่ตัวไหน
กับช่อง Jassada Sangdee กลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายห้าครับผมวันนี้
แพงไหม
นู่นครับ
เท่าไหร่
ปรมาจารย์หรือเปล่านะครับเจอตัวจริงแล้วได้ยินแต่ชื่อครับวันนี้
นี่ ก็แบ่งให้
พี่น้องครับเดี๋ยวไปชมครับมายังไงมาเจอกันยังไงเนาะวันเนี้ย
ผมไม่ค่อยได้ออกเออม่วงเนี่ยแต่ถ้าออก
น้องชายจานบอ
สวัสดีครับสวัสดี
ต่อยังไงก็เล่น
ยสวัสดี
ครับ
เพราะนกมันเล่นง่ายเราก็เลย
ครับ เอ้า
นี่ใครเนี่ย
ใครเนี่ยยกมือไหว้ไว้ก่อนเลย ป๋าแดงครับได้ยินแต่ชื่อนะครับป๋าแดงสวัสดีครับป๋า
สวัสดีครับ
ทีมงานอีกคนหนึ่ง
ปลาดุนปลาดุน
สวัสดีครับปลาดุนปลาดุน
โอ้ป๋าดุลครับผม
ปลาดุนเป็กเกษม
อันนั้นป๋ารัต
อ๋อสวัสดีครับ
สายห้าครับผม
ปลา
ไหนฮะ
แต่ละแต่ห้าเอาวันนี้
อันนี้ เจ้าบ้านครับอาจารย์ขวัญค่าย.มิตรภาพติดปีกครับผมพี่น้อง
อืม
วันนี้มาเจอกัน
มาทำไม
บ้านอาจารย์ขวัญ
มาเห็นยังล่ะ
มาอย่างขันครับ
มาหานกตอมาหานกตอ
ฮะ
มันจะมาหักคอ
หานกตอเก่ง
ได้แล้ววะ
ยังได้ยินข่าวว่าค่ายนี่มือหนึ่ง17 18ตัวก็เลยอยากมาพอซะดอก
<laughs>
ตอนไหนมือหนึ่ง17 18ตัวได้เลย
บ่ธรรมดาเลยเนาะครับเนาะ
งงเลย
บ่ธรรมดาเด้
เต็มกระบะรถเลย
เออ
นกครับเหมือนเดิมนะครับนกบ้านอาจารย์ขวัญเต็ม
เต็มบ้านเลย
ได้คนเรานี่มาดูเนี่ย
ครับผมเต็มบ้านเลยครับผม เต็มบ้านครับ
ได้ยินว่า17 18ตัวก็อยากมาเบิ่งกันแล้วเนาะเป็นจังไดเอาต่อได้มือหนึ่งสองสามตัวก็ยากแล้วซุมื้อนี้
ต่อยากแล้วทำไมนกนะ
เนาะ
ต่อยากยาก
นกเหนียวนกเหนียว
ต่อยาก
เดี๋ยว
นกเหนียวพร้อมคนเล่นหลายพร้อม
มันบอกเขาร่วมเลยนะนี่
อืม
อาจารย์ขวัญตัวนี้ตัวไหนครับ
มันเขาร่วมเลย ขันมันเขาร่วมมันมีสิทธิ์
มะม่วงหวาน
โอ
ม่วงหวาน
มันร่วมเลยนะนกนั่นคือมือนี่มันบ่ร่วม
้ เอานกมงคลนกป๋าเอาไปได้ยังไงเนี่ย
ว่าไหน
เอาได้
ป๋าอยากชม
ไอ้พวกวาน
ให้ชมให้ชม
โทรศัพท์เจ้าน่ะโทรมาติดตรงคอยโทรศัพท์ตัดไปเลยเดี๋ยวคอยโทรกลับเด้อเดี๋ยวคอยคุยโทรศัพท์เลี้ยงนกแป๊บนึง
เอาครับผม
มาชมนกมงคล
มาชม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 
ตัวนี้ทำเป็นนกต่อได้ไหมเนี่ยพอ ให้ลูกน้องไม่ได้อะ
ตัวนี้เป็นนกต่ออยู่ครับ
เป็นนกต่อครับเป็นนกต่อ
ซื้อไปจากช่องอาจารย์กรครูขันลั่นป่า
โอ
ซื้อมาเท่าไหร่
้
ซื้อมา42
ค่ายใหญ่
อืม
ค่ายดัง
ค่ายใหญ่ค่ายดังตั้งแต่
42
ซื้อมาตั้งแต่ผมเลี้ยงนกตัวแรกนกต่อตัวแรก
ภูขันลั่นป่าเนาะ
ภูคันลั่นป่า
อาจารย์กรบ่
ทุกวันนี้เราได้ออกป่าอยู่ไหม
ออกครับ
บอก
อาจารย์กรเบิ่งคลิปบ่เนาะเนี่ยเบิ่งนี่เด้อนกเจ้าเนี่ย
ผมก็ออก แต่ตัวนี้นานๆออกทีเพราะนกมันเล่นง่าย
โอ
บางอื่น
้ม่วงหวาน
ตัวอื่น
ปากมันเป็นหยังไง
ให้บ่อยเนาะ
ฮะ
ปากเป็นหยัง
บางทีไม่ได้ออกอ่ะมันตัวอื่นๆไอ้นี่ออกไปยังไงก็เล่น
ปากมันคือยาวมันก็เป็นเกลียว
เอ๊ะ
น้ำหวาน
ปากมันคือเป็นเกลียว
แบ่ง
ของพี่เอกแฝนอยู่เสานู่นนะ
จัก ว่านกไม่สมประกอบครับนกปากยาวเกิน
อีกเสาริมนี่
โอ้ปาก
ครับ
มันกินอาหารไม่ได้นั่นน่ะ
เออ
ฮะ
มันกินอาหารไม่ได้ปลามันงอ
โอ
นกมีปัญ้หา
นกพิการ
นกพิการปากยาวเกิน ตัวนี้ต้องปล่อยนะครับตัวนี้นกพิการ
อืม
ต้องปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเอาไว้
เอามาเท่าไหร่นะ
42
แล้ว
พร้อมกรงใบหนึ่ง
พ่อแบ่งเท่าไหร่
เก่า
โอ้แสดงว่าเอาหน้าเสื้อมาค้ำตัวนี้ไหม
เอออะไรไง
ลูกพี่มาเจรจาให้
เอาหน้าเสื้อมาค้ำมา
อาจารย์ก็รู้อีก
อาจารย์ควรแบ่งเท่าไหร่ ไม่บ่อยมัน
ไม่ได้เอาเท่าทุนเนี่ยอาจารย์
เท่าทุนใช่ไหม
ครับ
โอ้เท่าทุนไม่ใช่ธรรมดานะนกตัวนี้ก็อยู่กับผม ผมกับอาจารย์ขวัญนี่ก็3
เอาตังค์ให้ไปก่อน
ปี 4 ปีแล้วนะตั้งแต่รู้จักกันมาเนี่ย
สี่ปีใช่ 4 ปี
35ไป 32 เอาไป 32 โอนให้อีก
ใช่4 ปีแล้วนะ
สี่ปี
1,000นะ
เอาเลยวะ
เอา
เอา
รีบควักเงินเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
เอาไปเลย
เดี๋ยวก่อน ป๋าดุลโอ้ป๋าดุล
เจ้าของไม่นั่นเลย
นู่นครับเจ้าของยังงงอยู่
วางวางวาง
ลุงรัฐลุงรัฐดูก่อนลุงรัฐดูก่อนลุงรัฐ
วาง วางวางวาง
ดีวะ
ลุงรัฐว่าเป็นไง
วางโอเค
นี่ คลิปสดนะครับพี่น้องเนี่ยสดๆเลยนะครับ
เอา วางเลยครับ
ลุงรัฐว่าไง
สม
นี่เท่าไหร่
เหมาะสมราคา
ตัวนี้3,500ก่อนแล้วโอนอีก
3,500โอนให้อีกเอามันเรียกบัญชีมา
โอ
พัน โอนอีก 1,000
้ ทางโน้นสายหัวแล้วครับพี่ชายผมจานขวัญ
เท่าทุนเนาะ นี่เอาไปซื้อเบียร์มากินได้เลยเอา
ตัวตะสันเอาไปเลยตะโลดให้ตะ
แบ่งกันไปเล่นนะ
ต่อกับตะโลด
ครับ
ไปเอาเบียร์มาอันนี้
เดี๋ยวหมาน
นี่ 32โอนให้อีก1,100
เล่นง่ายนกตัวนี้เล่นง่าย
โอนให้อีก1,000
เล่นง่าย
เท่าทุนเนาะจานขวัญเนาะ
ไป
ครับ
ครับอันนี้แบบมาไม่ได้นัดหมายนะครับ
ผมโมรู้จักเขา
มาไม่ได้นัดหมายเลยงงเลย
ตรงไหนไม่รู้เลย
มาไม่ได้นัดหมาย
ผมอ่ะ
ผมบ่เคยมา
ไม่รู้เลยเนี่ย
คอหักเลยเนี่ย
ไม่เคยมาเหมือนกันเลยเนี่ย
ฝากดยอมรับก่อน
เอาคืนให้
ผมก็จะมาหาอาจารย์ขวัญมีนัด
อาจารย์เอาคืนได้เอาคืนได้
ยอมรับให้หมด
ครับผมมีนัด
เดี๋ยว
เอาคืนได้
ถามเจ็ด
ไม่ไปไหนนกตัวนี้ไม่ไปไหนแน่นอน
ถามเจ็ด
เก่งเก่งหมาน
แบ่งกันเล่นครับแบ่งกันเล่นโอ้เดี๋ยวของดีแล้ว
ธนาคารไหนนะ
บอมันไป
ฮะ
ธนาคารอย่าง
แล้วมันไปแล้วมันเล่นง่ายตัว
เลขบัญชี ต้องถามแฟน
เอา1,000ไงเขาแล้วโอนเข้านี่ก็ได้มี1,000ไหม
มีแต่เงินสด
เขาก็
ไม่เอา1,000เขา1,100แล้วนี่โอนคนนี้ไปเลย
โอเค
ไม่ต้องก็ได้
ไม่ต้องก็ได้ค่ะอาจารย์
ใจสด
เดี๋ยวจ่ายเงินสด
นี่ครับ
เอาเบียร์มา
พี่น้องครับผมก็คือ
ที่ร้านไหน มาเปิดนี่กัน
ต้องรีบนะป๋า
รีบจ่ายเลย
จ่ายเลยจ่ายเลย
อาจจะได้โอนเอาจะเท่าไหร่ก็กดเอาเลยตัวเลขใส่เงินเอง
ร้านค้าแถวนี้
โอ้โห
ป๋าคือเฝ้าแต่ป๋า
เดี๋ยวกดหมดบัญชีนะ
นี่
เอาวาง
วางแล้ววางแล้ว
ค่าดองอ่ะ
วางแล้ว
วางค่าดองแล้วนับเลย
ครบนะ
ครบเท่าไหร่ป๋านับก่อนป๋
42
ถึงแล้ว
42
านับ1
1
2 3
2 3
เนี่ยป๋าแดงมาหักคอไปแล้ว
4
4
4
42
โอเคครับผมโอ
42
42ใบแดง
้
42ใบแดง
เจ้าม่วงหวานเนาะ
ด้าม่วง
ทำไปถูก
นะครับ
หวาน
นะครับ
ครับ
เจ้าม่วงหวานเอา
โอเคนะครับ
เจ้า โอเคแล้ว
เดี๋ยวคงมาใส่
โอเคนะครับ
โอ้ป๋าดุนจีเอากงแลนเลยไหมเมื่อกี้นี่ไหม
ไม่ได้ให้กงนะ
ไม่เดี๋ยวไปเอากงมาใส่
โกไม่ใส่
เอากงมาใส่
โอเคเลยโอเคเลยครับ
โอ้
นะคะ
ผมรีบไม่ใช่อะไรหรอก
เหลือ 42 บาทด้วย
อะไรนะ
จะซื้อ
ให้เอาหมดไง
เบียร์กิน
ลุงรัฐดูดิลุงรัฐเป็นไงบ้าง
ให้อาจารย์ซื้อเบียร์ดีกว่าไม่เอานี่ซื้อดีกว่า
โอเคได้ครับ
ผมไปซื้อดีกว่า
เอานี่ซื้อดีกว่า
ป๋าวางไหนป๋าคือตัดสินใจไว้แท้เว่าไว้สู้ลูกสู้หลานฟังเนี่ย
นะ
ป๋าเว่าสู้ลูกสู้หลานฟังเนี่ย
ไอ้ม่วงหวานนี่ตามมาแต่อยู่กับ
ก่อนแล้ว
นานแล้ว
รู้ข่าว ตามมานานแล้ว
ตาม
เคยหักยัง
จริง
มาตัว
รู้ปากเนี่ย
ก็ลูกน้องมันมีเล่นก็เอาให้
จริง อืม
ลุงรัฐดูดิลุงรัฐว่ายังไงครับ
ดีวะ
นี่นะ
เด็กเซียนใหญ่เซียนใหญ่แต่หาเนี่ย
ดีแล้ว
โอ้วันนั้น
โอ้นกเต็มบ้านอยู่เนี่ย
ผมพาตะโลดไปสั่งตะโลดไปต่อในตัวหนึ่งเนี่ยตะโลดให้ตะสันไปซื้อทีแรก
ป๋าเคยดูคลิปเหรอพี่ม่วงเนี่ย
ฮะ
ดู
ดูคลิปใช่ไหม
เขายังไม่กล้าขอเพิ่นเนาะ
ดูประจำดูนอนดูที่บ้านประจำ
ต่อทำกันต้องคอยต่อบ่ติด
เออ
มึงต่อติด
อันนี้แกก็คงตามเหรออาจารย์ขวัญ
ตาม
ใช่ครับ
ตาม
ครับถ้าแกไม่ตามแกไม่เอ้าเลย
ปลาถึงขนาดนี้
เห็นบอยมาถามเนี่ยนั่นมาถามถึงไอ้ม่วงเนี่ย
ผมไม่ได้จะผมจะเอาไง
เล่นง่ายก็ไม่ได้ออกนานก็เล่นนกตัวเนี้ย
ครับ
ไม่งั้นไม่
ผมเอาไว้ที่บ้านป๋าเนี่ย
แล้วหมาน
เอาไล่เขา
มืดแล้วลูก
มัน
เอา
ไปเร็ว
มืดอะ
มันเป็นอย่าง
นะครับ
ไปเร็วเร็ว
มืดแล้วครับพี่น้องครับผม
ไปลุกเร็ว
ได้
เอาใหม่ไหมเนี่ย
มาเย็นแล้วนี่
ก็ ไม้มาเย่
มืออื่นไปวะมืออื่นไปวะ
ไปแล้ว
ผมติดงานเนี่ยดีป๋าผมก็อยากไปอยู่อยากไปกินข้าวปลาแซ่บๆมวนๆเนี่ยนะ
ไปเร็วเร็ว
เงินวันที่ไปเมืองกาญ
ไปอยู่ กองนู้นไป
ขันเจ้า
เต้
ไปเดี๋ยวโดดลง
เล่น คลิปนี่
ศรีสวัสดิ์เมืองกาญ
เอาลงแล้วลงแล้วไป
ค่อยมีกล้องราคาแสนกว่าบาทซื้อมาบ่ได้ใส่
ไปข้ามไปคูณลูกไป
อ่า
แต่เล่นไม่เป็น
เอาไหมผมซะกันป๋า ไหมผมร้องมึงเนี่ย
ก็ให้ไปเนี่ยไปเล่นเนี่ยไปเล่นต้องกันไปเล่นได้เลยถ่ายตัดคลิปได้เลย
ไป มือนขึ้นเขาเลยได้นี่
แต่พอ
ป๋า
ไม่อะมือหนา
มื้อฮะ
แต่พอไม้อย่างเดียว
แต่ว่านกมันแน่นแล้วไปเล่นได้แล้ว
โอ
เออ้ไม่ในรถ
ย
ขึ้นเขาเลยขึ้นเขาเลยพวกนี้
คันนี้มั้งเนี่ย แต่ว่ากล้องอยู่บ้าน
ครับ ครับ
คาเอา
เดี๋ยวรอดูผลงานนี่นะช่องบอยนกเขาใหญ่นะครับเจ้าม่วงหวานนะครับเป็ดโจร
เอา ยิ้มหวานเลยครับผม
นกมันโชคโชน
น้องไส้
ตามมานานแล้วตามมานานแล้ว
ตามมานานสมใจเป็นบ่
เออ
ป๋าเอาเบียร์อะไรป๋า
บ่ตอจะค่ำ
ฮะ
เอาเบียร์อะไร
ไม่ต่อเลย
ลีโอ
ว่าเท่าไหร่เท่านั้นเลย
ก็ซื้อน้ำ
มากกว่านั้นก็ให้ได้แต่แก
ที่นั่นไหม
มาก
พูดอย่างนั้น
เอาครับพี่น้อง
เดี๋ยวโทรหาหมวดกันเบอร์หมวดหายไปไหนวะเนี่ย
สิกล้าเล่นบ่เนี่ยมันเป็นอย่างปากมันเป็นอย่างบอยว่าปากมันเป็นอย่าง
ใหม่ถ้านกแต่นกใหม่เปลี่ยนมือก็ต้องรอหน่อยนึงเนอะ
มันบ่ดี
นี่ไม่ต้อง
นี่มันไม่ต้องแล้ว
นกเนี่ยมันปากยาวเกิน
ครับผมไม่อยากให้ดูตัวมากหรอกครับพี่น้องม่วงหวานน่าจะรู้อยู่นะครับ ออกที่ไหนก็เป็นเฉลยนะครับไม่ได้โม้นะพี่น้องครับผม
กินได้ไหมลูกโอ้ยกินไม่ได้นี่ต้องไปตัดออกนะเนี่ย
ต้องตัดปากออกนิดนึงยาวเกิน
เคยหักไหมเคยหักปากไม่
สวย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 ครับ
ตัวที่บ้าน
สวยมาก
เพราะเขายาวบนล่างเลยครับ
ตัวที่ขาย
เหมือนเดิมนะครับผมค่ายนี้เหมือนเดิมครับพี่น้อง
ใจหายเลย
ของจริง นะครับของจริง
เอาเข้าบ้าน
นะครับอาจารย์ขวัญ
ถูกหวย 5
ค่าย มิตรภาพติดปีก
บอกกับเมียว่ายังไม่อยากขาย
นะครับพี่น้อง
ไม่ตอนแรกผมได้ยินอาจารย์บอกว่าบอยเอาม่วงหวานไปเล่นไหมม่วงหวาน
นี่ครับ นี่ครับ ยาวเลยครับพี่น้องครับผม
จำมาจากอาจารย์บอยผมเลยดูคลิปเลย
นู่นครับ
ตอนแรกอาจารย์เคยหลุดปาก
นี่ครับนู่นครับผม
ตั้งนานแล้วแหละหลายเดือนแล้วนานมาก
หมดแล้วครับ
ผมหานกต่อตัวนึงนะ
นี่ครับผม
บอกกันแล้ว
ก็เลยดูคลิปอาจารย์บอย
นี่ครับหมดแล้วครับพี่น้อง
ดูเลยม่วงหวาน
เต็มเต็ม ไม่ต่ำกว่า ผมว่าอยู่นี่50นะครับพี่น้องนกอายุ
ผมเล่นนกใหม่ๆเลย
ประมาณ
ประมาณ10
นกนี่อายุประมาณ
ตั้งใจ
2 ปีอัพนะครับนกอยู่นี่นะครับแต่นกเฉลยใหม่ที่ยังคัดนี่ครับอยู่กรงใหญ่
อาจารย์บอลตอนนั้นผมเนี่ยเล่นนกใหม่ๆเพราะผม
นะครับ เต็ม ครับ
ยังไม่เคยเล่นนกเขาไอ้หัวจุกมา
เต็มนะครับพี่น้องเต็มเลย
อาจารย์บอลบอกว่า ถ้าผมจะเอานกใหม่นกฝึกอาจารย์บอลบอกว่า
ครับ เหมือนเดิม
ถ้าแนะนำเลยตรงเนี้ยมันต้องเก๋าไปเลยถ้าเรามือใหม่ด้วยเดี๋ยวไปเล่นนกใหม่ด้วยเดี๋ยวไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวเลย แนะนำตัวนี้
เดี๋ยวนี้ <laughs> หาต่อไม่มีแล้ว
หาต่อยาก
ลุงรัฐว่าไงลุงรัฐ
ทำไม20 ปีที่แล้วมาเนี่ยโอ้โหนกสายห้าจะเอาเท่าไหร่
ผมไม่ค่อยต่อผม
นอนลุงเนาะ
ไม่มีคนเล่น ไม่มีคนเลี้ยงนกเลยแถวนั้น
แต่ก่อนนี่ต่อยังไงก็ติดเนาะ
มีลุงแก่ลุงจ่าเลี้ยงแต่ก็ไม่ต่อลุงจ่าไม่ต่อ
ครับ แต่ผมชอบ
ก็มีลุงแก่อย่างเดียว
ของป๋าแดงอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะไปหาบ้านป๋าแดงสักรอบอยู่นี่
<laughs> จันบอยขายออกทุกวันนก
บอกว่าแต่ไม่รู้แต่ขายตัวไหนก็ช่างแต่ตัวหนึ่งอะที่ผมชอบ
แต่ตัวนี้เทพนม
เซียนดังมาเยี่ยมวันนี้
ฮะ
ได้ยิน
เทพนม นกปลาเทพนมเมืองกาญเนี่ย ปลาเนี่ยเคยได้มาหลายตัวเลยเนี่ย
ครับ
เทพนมนะ
เทพนมได้มานี่เทพนมแล้วก็มีกวักซับ
อืม อืม
กวักซับแล้วคู
มันหลากหลายนะนก
หนุนนกตัวนี้เป็นตัวทุกตัวได้มาที่เดียวในคันเลย
อืม
อืม
ในบ้านเนี่ยได้มาที่ผ่านมาน่ะขันสี่ตัวได้มาสี่ตัว
อืม
ตัวนึงคูอ่าง สี่ครับเนี่ยขันแล้ว มันขึ้น
ป๋า
ตัวนึงก็คูแล้วเนี่ยทำงองมัน
ป๋าแกว่างเนาะแกว่างแก นั่นแล้วก็ไปเลยแหละเนาะ
ไปได้
อืม
ไปเบิ้งรถ
อืม
ผมหน่อยสติกเกอร์ตีข้างหลังนี่ปลาเนี่ยน่าจะมันตรี
ไม่เป็นปอบ
จอดต่อได้สบาย
อืม <laughs> ป๋าอย่าลืมติดตามผมน้ำเด้อ
เออ คนขอมาดูหน่อยดิขอดูหน่อยตาม
เอา เอาอีกแล้วครับผม เอาอีกแล้วครับผมพี่น้อง ป๋าแดง ป๋าแดง
เสียงเพราะ
เลี้ยวตันเลี้ยวตัน
เสียงเพราะ เลี้ยงง่าย ฮัลโหล
เดือน5-6 เดือนแล้ว
พ่ออยู่บ้านแล้วมีอะไร หนูจะเข้ามาว่าลูก
ถ้าปล่อย
ฮะ แล้วหนูจะมากี่โมง เดี๋ยวพ่อดูที่จอดรถก่อนเดี๋ยวมีเรื่องเดี๋ยวดู
เดี๋ยว
หนูยังไม่ไปใช่ไหม ถ้ามาหนูก็จอดหน้าบ้านลุงแมวก่อนนะลูก
เดียวตัน โอ้สวยนกเลี้ยงขึ้นใบเลี้ยงง่ายนะ
เลี้ยงง่าย เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวให้ ไปรับพี่ชาย
นกแกต่อได้เองไงแกต่อได้เองแล้วแกคัดคัด
นี่ดูตัวนี้
ขอคำขอได้
คัด
นี่นี่นี่ดูตัวนี้
จบเท่าไหร่
ครับ
นี่ดูตัวนี้นี่นี่ดูตัวนี้
ฝากขอที่บ้าน
ว่าไงลูกพ่อคุยธุระ
ครับผม
โอ้นี่มันปากอะไรนะ
อยู่
ครับ
ตัดออกสามรอบเลย
เอา ป๋าจับไปเด้อ
เดี๋ยวพ่อนั่นให้
จับไป
เดี๋ยวพ่อไปรับ
ป๋าจะสนใจมันบ่ครับตัวนี้ ป๋าสิเอาแม่
โอ้ตัวนี้ยาว
เอาแม่
ผมตัดสามรอบแล้วนี่
ไอ้นี่มันเป็นงวงช้างแล้วไม่ใช่ตะขอแล้ว
แล้วว่าจะอยากจะจัดต้องถามเจ้าของเขาก่อนไหมว่าเขา
นี่ มันงวงช้างแล้ว
ก็นั่นแหละ
จะจบหรือเปล่า
เออจบจบจบกัน
ป๋าให้เท่าไหร่
ลองดู
จบ
อ่ะ
เอาเอา
ที่เท่าไหร่ไม่รู้ดิ
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้
เอา
ไม่ใช่นกต่อนะ
มันไม่ใช่นกต่อ
ไม่ใช่นกต่อ
เอาเท่าไหร่บอกไป
เดี๋ยวเก็บนกต่อ
เก็บนกต่อกันพอแล้วไม่เอาแล้วตัวเดียว
ไหนนกต่อไม่กี่ตัวดูดิ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
นี่หนึ่งเทพ ไอ้หนึ่งเทพ
แกใจแก เอาตัวเดียวพอแล้ว
ผมฝ่ายแดงก็เต็มบ้านเลย
เจอบ้านใช่เหรอ
เคยทีนึง
เอาโกงนั่นให้ใช่ป่ะ
เอาพะเนียด
เขาเนี่ยให้ใช่ไหมนี่ไงที่ไปตอนนั้นน่ะ
มาดู
สวัสดีครับสวัสดีชื่อเซียนอะไรเนาะปิดหน้าปิดตาแท้เนี่ย
บอยครับ
บอย บอยบอยนกเขาขัน
โอ้หัดเล่นครับ
บอยหัดเล่น อันนี้บอยบอยนกเขาใหญ่นะ
บอยปล้นนก ก็ปล้นนกครับ
จะหัดเล่น
มาปล้นในตัวนึงเลย
เป็นไง
เฉลยมันว่าคัดร่มดี
เฉลยก็เริ่มดี
นกคัดนกแกคัดไว้
นี่เสียงกลาง
โอ้เป็นไงดอก
กลางไปใหญ่เพาะเลยเสียงตัวนี้
ครึ่งชั่วโมง
เฉลยนกเฉลย
เฉลย
ชั่วโมง
งัดว่าไง
อันนี้
ขาแข้งขาแข้ง
เป็นได้เอา คือบ่
โอ้มือนี่มาบุกไข่มิตรภาพติดปีกบักยางจังเลยพี่น้อง ป๋าแดงว่าเลยว่าเลยว่าไปเลย
เก็บนกต่อเดี๋ยวโดนหักคอ
ก็ไว้มันมืดไป
อาลี่โทษลุงรัฐโทษ
ครับผม
นกเฉลยใช่ไหมผงนี้
ใช่ลุงรัฐ ซ้อมดูดิลุงรัฐ
มา
นกคัดนะอาจารย์
นกคัด
คัดเสียงแล้ว
นกคัดเสียงแล้ว
อยู่ใส่ที่ครึ่งชั่วโมงที่กลับ จะไปคนคืนนี่
ฮะ เอาลุงรัฐฮือเอาทำไมฮืออะไรลุง ฮะ
หน้าตาดี
โอ้มันมามืดครับพี่น้องมันมามืดเสียดายมามืดครับ แต่ว่าจะเอาไปตัวอยู่เนี่ยนี่
หน้าตาดี
นี่ ตัวนี้เอาไปด้วย รู้แล้วว่าจะเอาตัวไหนไป
นี่แหละนี่กรงแบบนี้ดีกว่าเป็นกรงรวมนะ
ใช่ครับผม
มันแยกเป็นกรงแล้วมันซ้อนเป็นคอนโดไปเลย
ใช่ครับผมลุงรัฐ อาจารย์ควันว่าไงป๋าแดงว่าเมื่อกี้นะ
ไม่รู้จะเปิดไง
ฮะ
นกใหม่ไง
ริวตันใช่ไหม
นกได้ ก็เกือบชนปีแล้ว มันคึกจัดแล้วมันไม่มีหลุดไม่เคยหลุด
ขอบคุณครับ
บักหน้าล่าง
นี่ดูอ่างดูอ่าง
ก้อยลูกก้อยหอยอยู่
ชุดนี้ยังไงครับ
ดูอ่าง
นกอ่าง ตัวไหนนกอ่างเฉลยใช่ไหม
ตัวไหนดีนะตัวไหน
นกอ่างหมด
นี่อ่าง นกใหม่
นกใหม่ นี่อ่างกี่คำ
ประมาณ4 คำ
สี่คำใช่ไหม
เปิดกล้องไหม
อันนี้แหละไอ้นี่พี่แต่ก่อน อุ้มตุ่มตัดหางมันแสดงว่าฝึกกันเนี่ย
หางหักไหม
ฝึกกันเนี่ย
เปิดกล้อง
หรือตัดโชว์
ตัดเด้
ตัวใหญ่น้องรัฐเนาะ
อืมตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ เป็นไงน้องรัฐเป็นไงที่อยากจะให้มาชม
นกตัวใหญ่ อืม
ก็เลยชวนมาด้วยจารย์ขวัญ
พวกนี้นกฝึกหมดเลย
นี่ฝึกหมดแถว
เห็นไหม
มีเฉลยหมดแล้วพวกนี้ครับ
บนนี่นะ
เนี่ย
แล้วก็แถวในล่าง
นี่นะครับพี่น้องครับผม
จะเลยหมดแล้ว
นี่ก็พกฝึก
อืม
ตัวนี้ที่ผมให้จารี่เอาไปแล้วจารี่ไม่ได้เอาไปตัวนี้เป็น
นี่
ไปหลังบ้านเนี่ยมาหลังบ้านเนี่ยไปห้องตา
ต่อจะเป็นต่อแล้ว
นี่
มีอ่างด้วยมีอ่างทำสอง
พวกนี้ฝึกมีเฉลยหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
แต่ไม่อ่างทุกยก
มีเฉลยทุกตัวแล้วเนี่ย
ใช่มีที่เฉลยทุกตัว
อืม
มีตัวนี้ป่วยเนี่ยตัวนี้ก็เก่ง
ที่ว่าป่วยเนาะ
ตัวนี้ก็เก่งนะเลย
เดี๋ยวผมจะเอานกป่วยไป
มัน
เนี่ย
ให้
เป็นยังไงมันเป็นยังไง
ไปห้องตา
อาจารย์ขวัญนี่แหละเอา
อาการ
ของเธอไอ้ห้องหอยนกไหนอ่ะ
ลงมา นี่แหละครับ ที่ผมมาวันนี้ก็คือตัวนี้แหละครับจะเอาตัวนี้ไปรักษาให้อาจารย์ขวัญ
เจ้าเต็งหนึ่ง
ครับเจ้าติงหนึ่งนะครับนกไม่สบาย นะครับ
ตัวหอยริมห้องน้ำ
ลงคอ
นกไม่สบายเดี๋ยวผมจะเอาไปรักษาให้
น่าจะเสียงลงคอ
ทั้งห้องน้ำทั้งห้องน้ำ
สิว
นะครับ
ห้องน้ำหลังบ้าน
ลงคอ
มันอยู่ใน
น่ะนะ
ของผมไม่ตัวน่ะ
คอมันอยู่ในคอ
อาการมันอ้าปาก
ของผมคู
ครับดูแล้วมันอยู่ในคอครับอยู่ในคอ
แล้วสะบัด
ของผมเนี่ยมันคูแต่มันไม่มีเสียงออกมา
ใช่ครับเดี๋ยวจะเอาไปรักษา
ไอ้นี่ มันยังร้องปกติอยู่แต่
อ่า
ครับ
มันไม่จัดเหมือนทุกครั้ง
โอ้นี่ของผมเสียงไม่ออกเลยอ่ะ
จับมาจะรีจับไว้นะ
ครับ
ทั้งห้องน้ำ
แขวนไว้ก็ได้
เสียงไม่ออกเลยนะไอ้นั่นน่ะ
ประตูเขาอยู่
ครับก็คือมาเอาตัวนี้แหละครับพี่น้องเดี๋ยวเอาไปรักษาให้อาจารย์ขวัญครับพวกกันพี่น้องครับผม
เมื่อก่อนข้าวหอมก็เป็นเหมือนกันในข้าวหอมก็หายไปแล้ว
พวกทีมงานเดียวกัน
โอเค
นะครับเดี๋ยวเอาไปรักษาให้อาจารย์ขวัญ
อันนี้
เห็นนะเห็นประตูห้องน้ำอยู่หลังบ้านบ่
อาจารย์นี่นะอาจารย์ยอด
ตัวนี่
อาจารย์บอยนะ
อายุเยอะแล้วนะเนี่ย
อาจารย์บอยมีกี่ตัวนะ
ลงรถลงรถ
สี่ห้าตัวครับ
โอ้ก็ไปต่อด้วยกันกับ พี่ขวัญนี่ใช่ไหม
ใช่
โอ้ผมก็ไม่ได้ว่างไปด้วยกันหลายรอบแล้ว
เพิ่งจะหัดเล่นให้พี่ขวัญนำทีม
นะ
นี่แหละเป็นคนหานกให้ผมเนี่ย
นี่นะ
ต่อเจ้าหนึ่งเทพก็นี่นะ
โอ้เจ้าหนึ่งเทพก็นี่ใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่
โอ้หนึ่งเทพนี่สุดยอดนะ สุดยอดเลย สุดยอดเลยเจ้าหนึ่งเทพ สุดยอด
เห็นมันหมาเนี่ยชอบ
ครับ
โอ้นกเยอะนกเยอะจริง
นี่ครับผม เยอะไม่เยอะนะครับพี่น้อง
พวกนี้ รู้กรงมันได้หมดแล้วพร้อมฝึกหมดแล้วพวกนี้อย่างข้างบนนะฝึกมาหมดแล้วฝึกปีเฉลยหมดแล้ว
อืม
นี่ครับ ถ้ามาดูตอนวันนี่จะแจ่มเลยนะ
เออ
ป๋าเนี่ยใส่กันกั้วกล้ากั้วกล้าเลยแหละถ้ามานั่งฟัง
ลงรถลงรถ
บ้านสั่น
อืม
อันนี้ถ้าอยู่ข้างนอกนะครับ
นี่แหละนี่แหละ
ตัวสำคัญอยู่ข้างใน
ไม่กล้าออกมา
ตัวสำคัญอยู่ในบ้าน
ไม่ต้องบุกไม่ต้องบุกแค่นี้ก็พอแล้ว ได้ม่วงหวานไปก็อร่อยแล้ว
เอาออกไม่ได้ ทีเด็ดเอาออกมาไม่ได้เดี๋ยวโดนหักคอ
มานี่แหละ
ถ้านกใหม่เข้ามาเนี่ยไม่ใจอยู่ไม่ขึ้นเลยนะเนี่ย
นะ
โอ้ไม่ยากอยู่ยาก
นี่แหละ
<laughs> ถ้าไม่ใจไม่ขึ้นเลยนะเนี่ย
นี่แหละ
นกต่อถ้าไม่เก่าจริงเข้าบ้านก็ยาก
ป่าแม่คือ
ตัวนี้ตัวที่เราไปโต้ได้อยู่ในภูเขานี่แหละ
อยู่ยาก ตัวนี้ก็น้องบอยหา
ดูได้ดีนะ
ต
เฮ้ยัเดี๋ยว
วไหนนะ
ครับ
ตัวนี้ก็อ่างนะผมก็ไม่ค่อยได้ออก
ตัวไหนอ่างเอาจะเอา
ไม่หรอกนกตัวนี้มันขันว่าเป็นลูกผูกเดียวขันนะลูกผูกเดียว
ตัวอ่างอะไรไปฝึก
เนี่ย
ผู้สามว่าขี่แล้ว
ไม่ใช่เว้ยไปไหนวะ
เอาครับ
ผู้สามว่าขี่แล้ว
จำนกไม่ได้แล้ว
เจ้าของจำนกไม่ได้ครับเยอะไม่เยอะนะพี่น้อง
เยอะจัด เยอะจัดแล้วเนี่ย
ลุงรัฐผมว่าไง
ติดหมายเลขที่กรงมาเลยอาจารย์
ลุงรัฐผมว่าไง
ฮะ
อลังการไหมลุงรัฐ
อลังการโอ้โห
ไปบ้านพูดเนี่ย
นะครับอลังการนะครับ
มาแดงมิด
อลังการจริงๆพี่น้องครับ
นกดินหลาย
การอะไร
ลูกดินมีอยู่
ฮะแบ่งเล่นทุกตัวเลย
เอาดิ
อยู่ที่โรงงานอีก
แพงว่ะ
36 ตัว
นั่นอยู่ที่โรงงานอีก 36เกือบ100ครับผมค่ายนี้
โอ้โห
เล่นเลย
ค่ายมิตรภาพติดปีก
เนี่ยมีเล่น
ได้
ลูก
นะครับ
ติดหมายเลขไว้ที่กรงเลยอย่างนี้
ดินเอาลูกดินเอามาให้ลูกมาเรียกหลายตัวด้วย
จะจำได้
2-3 ตัว
จะขึ้นชานเมืองแล้ว
ชื่อ นะ
เด่นดีด้วย
ทำไมเยอะจัด
เก็บก่อน
เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน
ถ้ามันมีเยอะจัดต้องติดชื่อ
มีอยู่ 3-4 ตัว
อยู่ที่กรงเลย
นะครับ
เออ
ใช่อาจารย์ต้องติดชื่อที่กรงเลยอ่ะ
แต่ ลูกดินมันเล่นง่ายอยู่แล้ว
ติดป้ายชื่อที่กรงเลย
มันเหมือนเนี่ยอย่างนี้ก็เล่นได้
ใจสู้
แล้วพี่เนาะ
ไปต่อกันทั้งวัน
ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีเวลาดูแลเราจำนกไม่ได้หรอก
จำไง
มันจะต้อง ติดป้ายชื่อที่กรงไว้เลย
เดี๋ยวเจ้าป้ายมาที่บ้านมีป้ายทุกตัวเลยผมทำมาเป็นปึงเลย
โน่ ใช่ต้องทำป้ายที่กรงเลยงั้นจำไม่ได้ทางนี้เยอะจัด
เขียนติดป้ายนั่นป้ายนี่
บางทีเราทำงานไม่มีเวลา
ครับผม
ดูป้ายตัวนี้ได้มาจากไหนชื่อนกชื่ออะไร
แล้วทีนี้มัน ก็เลยจำไม่ได้
ครับป๋า
ใช่วันที่เท่าไหร่อย่างเงี้ย
วันที่เท่าไหร่
ครับ
นี่
อ๋อเฉลยที่อย่างเดียว
นี่เครื่องแตกตลอด
นี่แข้งแตก
ที่ต่อได้ตอนนั้นที่จำได้ป่ะที่ไปเจอหน้าอาจารย์ลี่อ่ะ
อ๋ออยู่
อ๋อครับจำได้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 
เดี๋ยวจะฝากอะไรกับไอ้บอยมาให้
นั่นดี
ผมทำเป็นที่ เขียนชื่อติดทุกกรงเลย
ครับ
ผมปั้มมีชื่อ ND ชื่อผมเลยชื่อ ND
อ่า
แล้วก็ข้างหลังเลยเขียนชื่อนกใส่รหัสมีเชือกผูกอย่างดี
อ่า
ผมทำมาแบบป้
ป้ายเนี่ยเลย
สุดยอดนะเป็นป้ายนั่นแหละโอ้ยงั้น
ายคอเสื้อใหญ่ๆอ่ะ
โอ้โหจำไม่ค่อยได้นะ
แจ๋ว ใช่จริงๆถ้ามันเยอะจัดมันเรา
ของผมแขวน
ถ้าไม่มีเวลานั่งดูแลมัน
อยู่นั่นมีอ่างอาจารย์ลี่
จำไม่ได้ ทีนี้มาจากไหนยังไงวันที่เท่าไหร่ยังรู้เลย
แต่ไม่อ่างที่ยก เลี้ยงง่ายฝึกง่ายตัวนี้
ขามันเป็นอะไรอาจารย์ก่อน
ผมอยากรู้ว่าไอ้เหลียวเนี่ยเท่าไหร่
มันโดนแคมป์รัด
จะให้เท่าไหร่ไอ้เหลียว
อืม
ข้างไหนข้างซ้ายป่ะ
แบ่งเท่าไหร่นะ
อืม
รัดจนเน่าเลยอ่ะ
อืม
ผมก็ทำไมไม่ร้อง
ครับ
ไอ้ริวเหรอ
มันเป็นเชือกพันขาเห
เท่าไหร่
เอา
รอ
เอาคุยคุยคุย
มา
ตาให้เท่าไหร่เอามา
อ๋อเชือกพัน
นี่
ไม่รู้ดิ
ขาเหรอ
ครับผมอยากจะให้ป๋าเนี่ยคุย
ตามมา ให้เท่าไหร่ตามนะ
ไม่กล้าพูด เอาพูดมาดิแพงก็จะต่อ ถูกก็จะขึ้นให้
ตันเหรอ
เออ
ตันเลย
อยู่ตันอยู่ตันเนาะเอาป๋าพูดไปเลยป๋า
เออ
เนาะนะครับเนาะเออพูดไปเลย
ได้ พูดมาเลยถูกใจ
พูดมาเลยแต่ว่าถ้าผมเป็น
ถ้าไปบ้านผมนะ
นี่ครับผม
เพื่อนฝูงกันนะ ผมแบ่งลูกดินด้วย
โอ้ยของจริงนี่
นกผมตัวหนึ่งขายบ่อยเด็ ผมซื้อมา 50,000
ป๋า ป๋าผมอยากไปบ้านป๋าโตนพันหายผมซะ
ไอ้ที่พนมนะ
<laughs>
ไอ้แดนไทยผมนำซื้อมาจากหมออึ่ง50,000
อืม
ลูกดินผมอ่ะ
ครับ
ลูกมันเต็มบ้านเลย
อืม
ไอ้บอยมาตัวหนึ่งไอ้บอยตัวหนึ่งกันตัวนึง แบ่งให้เขาไม่เล่นแบ่งไปฟรีแจกเขาเล่น
อืม
จะไปเอาอีก
ไอ้คงไอ้เพิ่มก็เอามา
ป๋ากูจะมาปล้นนกอย่างเดียวเลยโอ้
น้องชายคือมา
มาผิดเรื่องมันเนี่ย
ป้าป่ามาลุยกับแต่มือนี้ไหม
หานกดีไม่ต้องไปหาที่อื่นหาที่นี่
ได้ของดีได้ของดีกลับแล้ว
มาหาที่นี่แล้ว
ป่า
ไม่ต้องไปหาที่อื่น
พี่น้องไปอีกแล้ว หัวใจอาจารย์ขวัญ ไปอีกแล้วเท่าไหร่น้องชาย
กว้างดีแต่ว่า
กันเองครับ
ฮะ
กันเอง
กันเอง
โอ้
ให้ค่าอาหารไงให้ค่าอาหารไงให้ค่าอาหาร
15,000นะป่าเนาะ
15,000
โอ้
ตันด้วยนะ
ดิวตันครับผม ราคานี้ถ้า
พัดลมหมดบ้านแน่คอยดูดิ
ยาวแล้วมัน
ป๋าแดง ถ้าราคานี้ถ้าไม่ใช่ค่ายมิตรภาพติดปีกไม่ได้นะ
ลองไป
สวยสวย
ธรรมดายัง 1,500เลย
สวยครับผม สวยสวยครับดิวตันสวยครับผม
เสียงเพราะ
ไม่มียาก
ริวตันนะพี่น้องริวตันครับนกตัวนี้ริวตันนกอาจารย์ขวัญนะครับ แบ่งให้ป๋าแดงนะครับผม
ไปฟังเสียง
เอาไปฟังเสียงนะครับ นกฟังเสียงนะครับ พี่น้องครับ สวยครับผมสวย
ได้เดียวตันกลับบ้านอีกโอ้
นี่ได้ริวตันกับบ้านพร้อมวะ
ทั้งหลิวตันทั้งปากคอเนาะมาเนี่ย
ฮะ
นะได้นกมงคลสองตัวครับ
ป้า
ไหนมาจ๊ะ สองรอบแล้วจำได้ไหมลูก
จอบจอบเลยมันบ่
จอบเอาของดีอย่างเดียวไม่สนใจ ธรรมดาไม่เอา
น้องหวานอยู่ในบ้านเหรอ
แต่ม่วงหวานหมาในที่จันเสียรถ
หมาน
ม่วงหวาน
ผมติดตามแล้วม่วงหวานติดตามมาแล้ว ได้ยินชื่อมานานแล้ว
ครับเราก็ซื้อมาประมาณนี้แหละครับ4 ปีที่อยู่น้ำกันกับม่วงหวานกับ
พูดแต่หลิวตันตอนนี้นิ่งหมด
ครับ
นกท่านเนี่ยโดนเลย
ปีคัดขึ้นดี
แต่อายุมัน
หลายเดือนแล้วแต่ว่าหลายเดือนหรอก
สามว่ามัน3 7 เดือนหรือเปล่า
แล้วหลายเดือนนะ
7 เดือนแล้ว
นกนิ่งแล้วนกยูแล้ว นกสิเป็นนก ไทยขนบ้านอีกสองรอบแล้วรอบที่สอง
เดียว
มีคนมาเนี่ยอาจารย์เนี่ย
เข้ามันลงต่ำตัวเข้ามันลง
เห็นไหม มันไล่มันฟ้อนไหม
สวยนะ พริกกระไร โอ้ได้ของดีครับป๋าแดงกับน้องไส้ผมจันบอย ได้ของดีได้ของดี
มาทั้งทีต้องเอาของดีๆครับธรรมดาไม่เอาธรรมดาไม่เอา ธรรมดาไม่เอา มีเยอะแล้ว
ธรรมดาเนี่ยวันที่
ธรรมดามีเยอะแล้ว
ที่จอมปลวก
อยู่แถวหมู่บ้านไอ้พงษ์ชัย พงษ์ชัยหนึ่งเนี่ย หมู่บ้านจันขวัญนี่แหละ จันบงจันบอยอยู่นี่หมดจันแดงอยู่นี่หมดแหละ
มึงเอานกอะไรมา
วันนี้รีบกลับมาใน
อยู่นี่หมดเลย
ลูก
แป๊บนึง
เดือน
ฮะ
แกยังไม่ให้กลับแกบอกอย่าเพิ่งไป
ยังไม่รู้เลยเขาจะพรุ่งนี้เขาจะไปนู่นหรอปะ
ครับผม
มอไซค์ก็ดี
นกเยอะนะครับผมแต่
มอไซค์ดีอ่ะ
มาดูตอนคืนนะครับ พี่น้อง
มอไซค์ไปดีเหมือนกันเนี่ย
ก็ ประมาณนี้นะครับผม
กระบะไปมัน
ป๋าแดงกับน้องชายก็ได้ไปสอง
ซอยแคบเนี้ย
นะครับ ก็ได้ไปสองมีนกมงคลด้วยเหรอครับ เจ้าม่วงหวาน แล้วก็เจ้า ดิวตัน นะครับ ก็มืดนะครับผมมืด
ก็ได้
มันอาจจะไม่ชัดเจนนะครับ พี่น้อง
เดี๋ยวผมจะได้
คลิปมันอาจจะไม่ชัดเจน
เสียงเล็ก
ก็ประมาณนี้นะครับผม
ตัวนี้
ค่ายนี้
เราไปที่นู่น
มิตรภาพติดปีกนะครับ ค่ายนี้
ดูลายคอ
ตัวนี้ผมจะเอาไปรักษานะครับพี่น้อง
ลายคอมันจะผสมอะไร ลายคอมันก็ผสมไม่แตกละเอียดเลยไหม
ครับ
พี่ขวัญใส่โครงไว้ไหนวะอยู่
อันนี้เป็นนกป่า
เสียงใสจริงตัวเนี้ย
แต่ลายคอแบบแตกดี
ใสครับผมเสียงใสดี
อยู่แล้วพวกนี้
เสียงขันข้ามทุ่งเลยนะเนี่ย
ใช่เสียงใสดี
ผมเอามาจากโรงงานคัดผ่านก็เอามา
เสียงส่งเหมือนไอ้ตัว
คล้ายนกเด่น
โอเคครับผม
จะเหมือนตัวที่ผมได้มาใหม่เสียงส่งนี่เลย
เอ๊ะต่อปลาได้ไหมเนี่ยปลา
แบบนี้ใช่ไหมวัด
ส่งเลยส่งนี่เลยเสียงดัง
ได้พลาด ได้ดี
พลาดแบบหา
อยู่
อยู่ที่
นะครับ
ไกลๆยังเสียงชัดแจ๋ว
เราพลาดแล้วล่ะ
ผมก็พาลุงรัฐมาว่าจะเอาตัวนี้ไปรักษานะครับพอดีมาเจอกับป๋าแดงกับน้อง
อันนี้ต้องต่อปลาทึบ
แมงอ่อนดูนิดนึงนะ
ชายพอดี
ต่อปลาทึบ
มาแบ่งนกกับบ้านอาจารย์ขวัญนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวคุยกันอีกสักแวบหนึ่งครับผม
ผมมีอย่างนี้ลอยอยู่แต่เล็ก
ลุงรัฐครับ
ครับผม
มาก
สวัสดีคร
ครั
บัลุงไว้เจอ
บ
เล็ก
กันใหม่เนาะลุงเนาะ
สไตล์นี่ทรงนี่
ป๋าดุล
พอดี
แต่เล็ก
ครับสวัสดีครับ
นกขวดพอดีเลย
เล็กมาก
สวัสดีครับป๋าดุล
มองเห็นขวดพอดี จริงๆเขาห้ามไหมเนี่ย
น้องชายบอย
นี่
ครับสวัสดี
สวัสดีคร
มันใหญ่
ครับ
ับไว้เจอกันใหม่ครับ
ยิ่งต่อปลาทึบ
ป๋าแดงครับผม สวัสดีครับไว้เจอกันใหม่เจอตัวจริงแล้วอาจารย์ขวัญครับ
สวัสดีครับ
ได้ของ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ยินแต่ชื่อเพิ่งจะเจอตัวจริงวันนี้แหละ
เซียนบอย
ตัวเป็นๆ
สวัสดีครับโอ้ยเพิ่งจะเจอตัวจริงๆตัวจริงๆ
ตัวเป็นๆ
ตัวจริงเสียงจริงอ่ะ
นะครับ ตัวจริงเสียงจริงป๋าแดง